นะครับ ตรงนี้คือสำนักงาน The Continental ดูก่อนมีค่าหัวใครไหม ตอนนี้โอ้โหมีค่า
สวัสดีลุงซิด
สวัสดีครับมาโบ มี จี เอ็ม ด้วยเหรอ จี เอ็ม เงินห้าแสนอ่ะโอ้ ช่างปีโป้อุ้ยหลายคนเลยว่ามีค่าหัวเนี่ย วะ อะไรวะเนี่ยวะ เฮ้ย ใครเปิดวะเย็ดมาเลยเฮ้ยมาเลยไปแล้วไปแล้ว ถ้าตำรวจมาจับก็โดนจับนะแต่ถ้าเป็นหน่วยงานนี่ไม่โดนปลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เว้ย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  โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเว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 ้ยโอ้ยเต็มเลยเฮ้ย
ประกันตัวผม
นี่เต็มเลยโอ้โห เอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์โอ้ ไว้เต็มเลย เว้ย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  เว้ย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 
ผมตาย
เต็มเลยเต็มเลยโอ้โหโดนลาคาหัวโอ้โห โอ้ย หวาดเสียวเหลือเกินล่าค่าหัวครั้งนี้
แอดอาเชอร์เซตเอ็ก
จุดทูบคิงหรือเปล่าโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหทำได้อะไรเปล่า ทำได้เปล่าเว้ยเอ้ยมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย วิ่งเข้าไปแล้วแล้วรอดแล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ประกาศจากมอร์แกนซิตี้ หากซื้อขายแนะนำให้กางพ่อค้าแม่ค้าทำดีกว่าแก้ เสียเวลาหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย